อันนี้นั่นนั่นใช่ไหมเก็บ สภาพน้ำ
ใช่ละตัวปลาตัวนั้นมันตายแล้วบ่
นั่งอยู่
โอ้ยนั่นนั่นอุ้ยปลาฝามันเป็นปลาฝาอยู่บ่ แมนแมนมันลอยน้ำมันมัว
มันม่วนหน้าฝน
ได้ได้ ลูกไป อืม นี่ปล่อยมันไปบ่
เอาแตะดอกจุ่มๆ ดอกบ่เถาแห้งก็บ่เอา
นี่สิเห็ดละโงก เห็ดละโงกโอ้โอ้เหียเหียเหีย โอ้เห็ดเหียจ้อย มาแล้วจ้า
โอ้ยมันสูงกว่านี้ก็บ่ลอย
นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาให้จ้ะนี่ค่ะคุณยาย
เอาลงไปเลย
ยัง อ๋อทีมงานนะครับ
ปลาหนึ่งนี่เนาะ นั่นอยู่ตีนน่ะ
โอ้บ่เห็น ปล่อยไปเลยไหมคะ
แม่นอยู่บ่ แม่นเฮ็ดผึ่งอยู่บ่ ปลา
ถั่วก็มา น้องถั่วกับน้องโคกเหรอ
เหลืองอยู่
โอเคเดี๋ยวถ่าย เคค่ะ น้องละโงกเหรอ น้องชื่อละโงกเหรอคะ น้องละโงกนะ น้องละโงกจ้า น้องละโงกนะครับ
นั่นน่ะ อ่ะมันขึ้นเป็นโมตัว
แม่นไปเลยเลย
มันขึ้นเป็นโมตัว
ขึ้นเป็นหมู่คณะเหรอ ไหนสิ พ่อได้แกงพ่อได้ ปนเนาะจ้า โหเจอทองอ่ะสมบัติอ่ะเขี่ยเองภูมิใจมากอ่ะ <laughs> โอ้ สิ
เห็นเราเคลียร์น่ะแต่ว่ามันเขา
ต้องหาแต่ดอกบานๆถึงบ่ มันก็ต้องเคลียร์นำตัว
ทำเป็นแล้ว นี่ไง นี่ไง
<laughs> จองเลยวะ
วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้วิถีชีวิต ของวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนะ ว่าวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเนี่ย เขาทำอะไรกันบ้าง ในป่า นี่ไง เห็ด อะไรคะวัยรุ่น วัยรุ่นกับการหาเห็ดค่ะ โอ้
นี่
โหวัยรุ่นมาดูค่ะอุปกรณ์ของวัยรุ่นจะมี ไม้ค่ะ มันมีตะกร้าคนละอันนะคะดูวัยรุ่นกลุ่มนี้ทำอะไรกัน
เลยเลยเลย
ไหนสิ
นี่ไง นี่ไงหายยัง
ถ่ายแล้ว เอาแดงไหมอย่าพึ่งอย่าจะมา ระวังเด้อระวังลื่นนะคะวัยรุ่น โอ้สุดยอดเลย
เอาน้ำเห็ดเอาน้ำเห็ด
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
ลง ป่า
นั่นละ สาธุ นี่
มาเก็บเห็ดซุมื้อมันเจ้า
นี่ มัน ใช้ ถ่ายคลิปครับคลิป
อุ้ยนี่มันได้
เออ อือฮึ
มันว่าอยู่ตูบตูบตูบเสลอเจอไปนอกว่ามันแผลมันหยังมันยำป่าจังซั่นบ่ได้แผลสภาพน้ำ
อือฮึ ดูสิอ่ะ
เปลี่ยนกันจังได๋เนาะพ่อ
ทั้งปลาทั้งเห็ดจ้ะ โอ้
ลงไปหัน
อ่ะ
ลงไปเจ๊ๆนั่น
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
มันเปิดท้องเฮ็ดละงาง
นี่ค่ะ ว้าว
เปิดท้องเฮ็ดละงาง ว่านี่ก้มเก็บเห็ดเพิ่นเห็นตั้งแต่หมวกกันนะเพิ่นเฮา
อืม
ได้แล้วบ่นี่
ยังใจเย็นๆค่ะ โอ้วัยรุ่นกลุ่มนี้
เก็บก็ยังเก็บ
ถ่ายๆก่อนเถอะโอ้
ไปย่า
อืม โอเคค่ะ อ่ะค่ะวัยรุ่น นี่ค่ะวัยรุ่น วัยรุ่นเก็บเห็ด